ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระปิดตารูปเหมือนใบโพธิ์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีท่านได้ปลุกเสกในพิธีเสาห้าแรม5ค่ำเดือน5ปีพุทธศักราช 2523 และแจกเรื่อยมาจวบจนหลวงปู่โต๊ะได้มรณภาพ พระพิมพ์นี้ก็ยังเหลืออยู่ที่วัด ต่อมาเมื่อวันพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่โต๊ะท่านพระครูวิโรจน์ได้นำพระพิมพ์นี้มาแจกในงานด้วยโดยตั้งใจจะแจกพิมพ์หลังยันตรีแต่ไปหยิบเอาพิมพ์หลังยันนะมาแจกจำนวน 18,000 องค์ ดังนั้นจึงทำให้พระที่เหลืออยู่ส่วนใหญ่เป็นพิมพ์หลังยันตรี อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใด ก็ต่างเป็นพระเครื่องที่สร้างในคราวเดียวกันปลุกเสกพร้อมกันความศักดิ์สิทธิ์จึงไม่ต่างกัน ลักษณะพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะพิมพ์เล็กรุ่นนี้มีลักษณะรูปทรงเป็นรูปใบโพธิ์ด้านหน้าเป็นหลวงปู่โต๊ะนั่งสมาธิเต็มองค์ด้านหลังมีสองพิมพ์คือพิมพ์หลังยันนะและพิมพ์หลังยันตี สร้างด้วยเนื้อผงเกสรอย่างเดียว พิมพ์หลังยันนะ องค์พระจะคมชัดกว่าพิมพ์หลังยันตีสิงเห จำนวนการจัดสร้างพิมพ์หลังยันนะ 20,000 องค์พิมพ์หลังยันตี 20,000 องค์พุทธคุณโดดเด่นด้านเมตตามหานิยม โชคลาภนั้นดีเลิศ พระราชสังวราภิมลหรือหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโน ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร เป็นคณาจารย์ที่รู้จักกันดีด้วยวัดอันปฏิบัติที่งดงามเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวพุทธทุกชนชั้นท่านถึงพร้อมด้วยบุญบารมีและอิทธิบารมีพระเครื่องของท่านมีปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์มีประสบการณ์เล่าขานมากมายจนเหนือจรดใต้ทั่วประเทศไทย จนกลายเป็นพระหลักยอดนิยมของเมืองไทยท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีตั้งแต่เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2456 ถึง 5 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2524 จนกระทั่งมรณภาพรวมระยะเวลานานถึง 68 ปี หลวงปู่โต๊ะเกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2430 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นบุตรชายของนายพลอยและนางทัพ รัตนครมีพี่น้องอยู่ร่วมกัน2 คน ซึ่งถึงแก่กรรมก่อนหลวงปู่ตั้งนานแล้วในวัยเด็กเด็กชายโต๊ะ ได้เข้าเรียนวิชาอยู่ที่วัดเกาะแก้วใกล้บ้านเกิดของท่านเมื่อมารดาถึงแก่กรรมพระภิกษุแก้วเห็นความขยันหมั่นเพียรของเด็กชายโต๊ะจึงพาเด็กชายโต๊ะมาฝากอยู่กับพระอธิการสุขเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีสมัยนั้นส่วนนายเฉื่อยก็ไม่ได้ตามมาด้วยคงอยู่ที่วัดเกาะแก้วเหมือนเดิม ท่านได้มาเรียนหนังสืออยู่ที่วัดประดู่ฉิมพีอยู่เป็นเวลา4 ปีก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้17 ปีเมื่อปีพุทธศักราช 2447 โดยมีพระอธิการสุขเป็นพระอุปัชฌาย์บรรพชาได้เพียงวันเดียวพระอธิการสุขซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์และผู้อุปการะของท่านก็ได้มรณภาพ นายคลายนางพันธ์ซึ่งเป็นพี่ชายและพี่สะใภ้ของพระอธิการสุข และมีบ้านอยู่ใกล้วัดประดู่ฉิมพีจึงได้อุปการะท่านต่อมา เมื่อบรรพชาแล้วท่านได้มาเรียนศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพีซึ่งต่อมามีพระอธิการคำเป็นเจ้าวาดสืบต่อมาพร้อมทั้งเรียนกรรมฐาน กับพระอาจารย์พรหมวัดประดู่ฉิมพีอีกท่านหนึ่งด้วยจนกระทั่งเมื่ออายุ 20 ปีสามเณรโต๊ะได้เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2450 ณ พัทธสีมาพระประดู่ฉิมพี โดยมีพระครูสมณธรรมสมาทานหรือหลวงพ่อแสงวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อผ่องวัดนวลนรดิศเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงพ่อเชยวัดกำแพงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาทางธรรมว่าอินทสุวรรณโน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่